นะครับ
อ้าวได้แล้ว
เป็น อยู่เกินต่อ ครับที่เป็นค้าขึ้นมา ยังไง อ่าที่จะโอมาหรือไม่ยอมนะ
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับเออรายการ เอช จี บี Channel นะครับ
อุ้ย
แล้วนี่เป็นสนใจว่าเราสนใจแบบนี้
เราสนใจเราดี
และตอนนี้เราก็อยู่กับ เอช จี บี Channel นะครับ อ้าว เอช จี บี Channel อยู่กับ เอช จี บี
ทำ จี ดี พี ของเราขึ้นมา
ผิดราย
จากสองล้านล้านจากอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมาดู
ผิดผิดรายการ
เอาไก่ไปกินในน้ำเนี่ยมีไก่เนี่ยเอาไปกิน
ไม่มีน้ำอ่ะ
ขุดเอา ขุดเอา ข้างบนเนี่ยขุดเอา
เราก็ต้องเดินจากเราตัดนะครับอย่าไปสนใจตรงนั้น
แต่ต้องยอมรับนะคะว่าแหมตลาดหุ้นไทยผันผวนค่าเงินบาทก็ผันผวนด้วยบางทีขาดทุน
แล้วไปหาแร่ไป ไปหาแร่ไปขุดแร่
เองด้วย
คือนอกจากเขาจะทำที
ค่ะ
ไม่จบแล้วเนี่ยเศรษฐกิจ
รู้สึกว่าณจุดจุดนี้นะมีคนวางโปรเทคด้วย
ซิลิคอนนี่ที่เขาสร้างบอร์ดทั้ง
ไม่รู้สึกไง
แล้วก็รู้สึกว่าณจุดจุดนี้เนี่ยมีคนอยู่บนหัวเราอะประมาณ
โลกเลย
สามสี่ คน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่รู้สึกนะไม่รู้
สิ่งพวกนี้เป็นเหมือนกับอเมริกาถูกสร้างก็
เนี่ยเดี๋ยวขุดเดี๋ยวพาเดี๋ยวขุดให้ดูเนี่ยที่ขุดเร็วเดี๋ยวขุดก่อน เอ้าอย่าบังดิ
นะครับเพื่อที่จะ
ไปเลย เอาไปเอาไฟจากไหนเนี่ย สปาว
ผ่านทองคำเนี่ยเราได้บางวันนะครับก็ขึ้นบางวันทองคำก็ลง
เปล่า ไปหามา
โอ้ โปรเทค
ผลคืออะไร
ถูกด้วย
มีคนอยู่บนหัวเหนือเรานะครับณจุดนี้
เราก็ต้อง
แล้วก็มีโปรเทคด้วย
วางแม่ง
แต่เราก็ยินว่ามีปัญหานะครับ
เนี่ยมีโปรเทคอยู่เนี่ยเอาเดมีไหม เขาแจกให้อะ
มีครับทำไมครับ
เราก็กลับมาที่
ค่ะ
โอเด็กเดมอน
แต่เราก็เริ่มที่ที่ที่ดีจาก
หลอกหลอกหลอก
สนองมันออกก็ยังอยู่ในตลาด
มีอยู่ตลาดได้อยู่
ปิดคลิป render ก่อนนะแล้วค่อย render
ก็ยังคงมีความผันผวนอย่างที่
เออถ่ายมันจะได้ลื่นๆนะ
ที่เขาก็ที่เงิน นะฮะ เงิน ใน
รู้สึกว่าณจุดจุดนี้นะมีคนวางโปรเทคอยู่บนหัว
มันจงจุดจุดแล้วหลายครั้งแล้วด้วย
เป็นเรื่องของ
ริวจะไม่ยุ่ง
จะยุ่ง
ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเราพูดว่าค่าเงินดอลลาร์ขณะนี้เป็นมาที่ต่ำมากเลยคือเป็นมา
เนี่ย เก็บไก่ไว้กินในน้ำ
มีสัญญาณการตกขึ้น
กินเนื้อวัวก่อน
เย่ฆ่าคนได้แล้ว
สัญญาณกลับตัวของค่าเงินดอลลาร์
ใคร เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นได้แล้ว
ฆ่าปุ๊บแล้วก็หนี
ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว คนเขากำลังสร้างบ้านอยู่มาเร็ว ลุกขึ้นมา ทีพีมาเร็ว ทีพีมา ด่วน ด่วน
อยู่นี่ครับข้างหลังอะ
ไหนอะ
ก็จะออกเป็น
ไหน อ๋อ นี่ไง ไปะ เราเข้าไปในบ้านคนเขาดีกว่า
เข้าไปแล้วครับไม่ต้อง
ที่ของเราเราไม่จะไป
แล้วเราก็ไปฆ่า
ไปสร้างบ้านเถอะ
มี
อย่างว่าเลย
มีน้ำไหมนี่นี่
เอาเตียงไหมผมเอาเด็กไหมผม
มาดูมาก่อน มาดู มาดู เอาไก่ไปกินในน้ำ
ต่อเลย
เย่ กินแบบ กินเสร็จแล้ว โอ๊ะ
เร็วๆไม่ใช่เอาโปรเทคไหมผม
เอาไป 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 ปิว
เพราะว่า
ชิงละ
ไม่มี
ตัดไม้ทำลายป่า ที่สเปาก็มี
ผมมีไม้แล้ว
ที่จะขึ้นไปได้ จะไปมันเจ็บ
เอ้ยได้ยินเสียงซอมบี้บ้านผมปะ
แปลไม้จากไหนอะ ฮะ ได้ยิน
ได้ยินปะ
อะ
ได้ยินปะ
เป็นข่าวอะ
ได้ยินดังปะ
ไม่
รบกวนไหม
ไม่มั้ง มีมังด้วย
แบบโอ๊ยคัน
นี่นี่สร้างบ้านหิน
หายยัง
ใครส่งอะไรอะ
หายยังหายยัง
หายแล้ว
ไปสร้างบ้านเถอะ
เอาหินไปสร้างบ้านเร็ว เฮ้ย เจอ เจอ มานี่ มานี่ เจออะไรอะ พิกซอมบี้ โดนขังอยู่อะ พิกซอมบี้ ฉันจะช่วยนายเองนะ
ไหนไหน
นั่นน่ะน่ะ กระโดดเย้งๆอยู่เนี่ย รู้สึกว่า จะมีโปรเทคนะ ไหนคุณบอกจะพาไปสร้างบ้านนะฮะ แล้วคุณมายุ่งอะไรกับเออพี่ซอมบี้ นี่นี่ลองลงมาตรงนี้ดูดิ มีของดีจะให้ เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปสร้างบ้านเร็ว โอ๊ะ โดนดาบแน่ ดาบ ดาบ เอา ดาบ ฮัลโหล creeper ระวัง
เอ้ยจะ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 ไม่ได้กินหรอก
นั่นระเบิดแล้ว ระเบิดสองทีด้วย
ทำไม skeleton ติดไฟอ่ะ
สงสัยจะโดนดาบ ริวสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ในคนคนนี้ เขาเป็นเอ่อทายาทของฮิโรบาย เพราะฉะนั้นเราจะฆ่าเขาครับ
เฮ้ย
มีป้าย exit ด้วย
ไม่รู้จักเหรอ
ฮะ
สร้างบ้านตรงเนี้ยแหละ
exit นี่ใช่เออทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นใช่ไหม
เอ็กซีครับ
นั่นมันแลคตาซิดครับ ไม่ตบมุกให้เลยอะ แล้วแลคตาซิด
ตบเหรอ
แล้วแลคตาซิดก็เป็นนมถั่วเหลืองฮะ ตบแบบเนี้ย ตบอย่างเงี้ย
เออจะ
โอ๊ะ มีธนูด้วย ไปเอาธนูจากไหนเนี่ย
ฆ่า skeleton นะคนมันเทพอะนะ
เอาเริ่มสร้างบ้าน
ไปเร็วไปหาดินมาวาง
เริ่มสร้างบ้าน
นี่ครับบ้านของเราเฮ้ยปัญญาอ่อนมะเนี่ย
ก็หินสร้างบ้านไง โอ้โห ในเซิร์ฟอะไรอะอะไรวะ เอส วี เอช จี บี อะโอ้โห ยังใช้หินสร้างเลยหินรองพื้น
อะไรครับอย่ามามั่ว ไม่เคยเล่นเซิร์ฟผม
เคย ไม่เคยอีก ไม่เคยเหรอ
วาง protect ไม่ได้อะไปเถอะ
นู่นอะภูเขาลูกนู่นอะไป โอ้ เออดีขอบคุณมากที่ช่วยทำให้ไปไวขึ้น ไวไว เฮ้ย อย่ายิงดิ อู้
อะไรไม่ได้ยิง skeleton
เหรอ
มันมันแม่นมาก skeleton เซิร์ฟเนี่ย โอ้ย
นี่นี่ก็ไม่ใช่คนตีนะ นี่คือเออ อะไรอะเขาเรียกวินเทอร์ วินเทอร์ตี
หมาหมาหมา
หมาเหรอ หมา หมากัด หมากัด เนี่ย มาวาง protect ตรงเนี้ย เริ่มสร้างบ้านเร็ว รู้สึกว่า
จะตายแล้วเนี่ย
เอาเนื้อไปกินเด็เนื้อซอมบี้อะ เอามาเอาเนื้อซอมบี้
มีเนื้อ
มาเอาเนื้อซอมบี้
มีเนื้อสเต็กอยู่แล้ว ต้องไปหาที่วิวดีๆไปเถอะ
ไปกิน วิวดีๆเหรอ กี่วิวอะเอากี่วิวดิ
หืม
เอากี่วิวดิ เอาวิวดีๆ เอากี่วิว
ไม่รู้ดิ <laughs> เงียบ
เฮ้ย creeper ระวัง ไม่ใช่ creeper ละคนชัดๆเลยน่ะ หวัดดี นายชื่ออะไรเนี่ย นายสร้างบ้านดินทำไมน่ะ เอ้ย ไม่มี protect ด้วย มาเร็ว
ฮะ แลนสร้างบ้านในป่า
ใช่ อ้าว อยู่ไหนเนี่ย ขอที่พี่แป๊บ
เฮ้ย fucking
อะไร pumpkin
fucking ไม่รู้จักเหรอ
เอารับดิ
รับไม่เป็นอ่ะ
ไม่รับก็วางซะ อย่าอย่าวาง อย่าวาง อ้าว อะไรอะ เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ ตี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 
เร็วเก็บไอ้พวกเมล็ดพันธุ์ไปด้วย
ทำไมอะ
ไปปลูกในบ้าน คิดว่าลึกพอไหมเนี่ย
ฮะ
คิดว่าลึกพอไหม
อะไรลึกพอ
ป่า เนี่ยน้ำในลึกพอไหม
ลึกพอนะ
ไม่พอ
เอา ไปสร้างกลางทะเลสิจะได้พอ
ไม่เอาเยอะไป ช่วยคุณหน่อยเร็วๆอย่าอู้
เนี่ยโอ้กำลังจะอ้าวใครคอลมา ไม่รับ คอลมากันเป็นกลุ่มเลยอะไรอะ
นะคนดังอะ คนดังเกินเลยแล้วแล้วเสียงไม่ได้ครับดังเกิน
คนดังก็ ใช่มันดังอะมันดังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับมาให้มันดังๆก่อน พอละพอละ แล้วทำไมไม่ใส่หมวกอะ ฮะ
เก่ง เนี่ยบ้านเราเสร็จแล้ว
รู้สึกว่าเออจะต้องไปทำกล่องคราฟก่อนแป๊บ เนี่ยทำกล่องคราฟในน้ำเนี่ย
นี่คือบ้านเรา
ใช่
อืมวางเสร็จแล้วโปรเทค
และนี่เตาเผา เอาตายแล้ว อ้าว
จะไปดูเกตกันโปรเทคว่ามันออกเท่าไหร่
เอาโปรเทคเดี๋ยวนี้ พีเอส
วางไว้อ๋อโอเคออกละ
พี เอส ด่วน พี เอส ด่วน
อะไร
พี เอส ด้วย
คือ
แอดเข้าโปรเทคอะ
อะไรคืออะไรไม่รู้จัก เดี๋ยวดิ
ตอนนี้มีเนื้อซอมบี้อยู่สามชิ้น แอดยัง
มาใกล้ๆดิ
ทำไมอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
ไหนบอกจำชื่อได้ไง จะถ่ายเป็นชั่วโมงมั้งคลิปนี้ทุย
ไหนมาใกล้ๆดีๆดิ ลงมาพื้นที่ระดับเดียวกัน หันไปตรงไปอยู่หน้าบ้านไปไปอยู่หน้าบ้าน เออ
ได้ยัง
ยังมั้ง
มียังด้วย โอ้โหใช้ไฟเปลืองนี่ต้องมาปักตรงนี้
เนี่ยบ้านเรา
โอ้โห สุดยอด มาทำเออไฟกันก่อนดีกว่า
นี่คือที่อาบน้ำ
โอ้โหมีห้องอาบน้ำด้วย อ้าวปักไฟ ไว้กลางบ้านเนี่ยแหละ เออจะจะปักไฟทำไมเยอะแยะ
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นเดี๋ยวซอมบี้เกิด
จะทำเป็นห้องบูชายัญเหรอ
เดี๋ยวซอมบี้เกิด
นี่ห้องอาบน้ำ เอ้าอย่ามาอาบน้ำด้วยกันดิ
โอเค ทำกล่องเก็บของดิ
กล่องเก็บ กล่องเก็บของได้ ทำกล่องแยกหรือทำกล่องรวม
รวมมิตร
รวมมิตรสลัดผักรวมมิตรทุย
เดี๋ยวไปขุดแร่
เอ้า
แยกกันคนละทางคนละทาง
ครับ โอ้โหเนื้อสเต็ก โอ้โหแอปเปิลทองโดโด
อืม
เอาแอปเปิลทองไม่เอาสเต็ก คนละทางใช่ไหม
อืม แยกกันเราแยกกันเราตายรวมกันเราอยู่
ชัดๆพูดให้มันชัดๆหน่อยรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริง
ไม่ได้นะ แยกกันเราอยู่รวมกันเราตาย
เหรอ
แยกกัน เราอยู่รวม รวมกันเราตายตาย
อ่าคนไทยที่ดีนะต้องเน้นเออสระนะ
ไม่ใช่คนเออเจอ
สระเหรอ
รวยแล้วรวยแล้วรวยรวยเรารวยแล้ว ทีแรกพอเรามาตรงนี้ปุ๊บเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเราเร็วเจอเหมือง เร็วเจอเหมือง ไอรอนเยอะละ
แล้วพีพีหน่อย เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปพิมพ์คำว่า home อ่ะเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้า เออผิดเวลา วิเจออะไรไอบาดอน
อัปเดต my charge
เออ บ้านเรามันอยู่นู้นใช่ไหมน่ะ
อืมที่มันเป็นรูอ่ะ
เราต้องขุดแร่เยอะ
ขุดแร่เนี่ยขุดหินนี่เป็นแร่แร่ชนิดใหม่
ๆมันใหม่เกินไป
มีรอยแตกแยกเลยนะ
Hello
จะยิงครับไม่ยอมทับไม่ยอมไม่ยอมตอบ
มีมี sound effect เพียบเลยจะเอาป่ะ
อะไรไม่เข้าใจ
มี sound effect เพียบเลยจะเอาป่ะ
มันต้องการอะไรจากธรรมชาติเอ้ยจากโลกสังคม เอามาเพื่อ sound effect อะ มาเพื่ออะไรครับ ฟิล
ครับ
เอา sound effect มาเชื่อ มาเพื่อเพื่อเพื่ออะไรครับ
เอามาเล่นเนี่ย
เล่นเล่นเพื่ออะไรครับเราโตนะ
เอาแล้วที่คุณเล่น Minecraft เลยครับ
อ่ะคุณไม่เห็นนะใครๆก็เล่นผู้ใหญ่อย่างลูวีคุง
ฮาร์ล็อกเกอร์ ยังเล่นเบย
เอ็กคอร์ด
ใครส่ง คอร์สจริงๆว่าคอร์สอะไรอะ คอร์สลดน้ำหนักเหรอ
หืม
คอร์สลดน้ำหนักเหรอ คอร์ส
เอ็กคอร์ดแคสเกมตู้ ไม่ดีนะ
เอออย่าพูดมากฮะเดี๋ยว
เจอลาวาครับ
เราฮะไม่บอกนึกว่าเจอม้า
ขุดให้ลงมาเลย
มันเป็นบล็อกลาวาอย่างเงี้ย
ครับมาดูนี่เนี่ยครับ
เมื่อเมื่อวานนี้มีคนไอ้นี่ด้วยอะไรวะ มีคน
เมื่อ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 วันนี้เมื่อวันนี้
เมื่อวันนี้เหรอ เมื่อวันนี้
<laughs>
เออรู้สึกว่า มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
ไม่ได้ตี เมื่อกี้เอออะไรอะ
ไม่ได้ตี
ใช่ แต่แค่ตบ
อุ้ยเมาลั่น มือลั่นครับ ยาบใจเย็น
อุ้ยโทษทีมือไปโดน
ตั้งใจเอาขอโทษผมตั้งใจ
เฮ้อ สุดยอด แค่นี้ไม่ต้องชำระ
ทำหน้าทำไมผมไม่ได้ติดหนี้ใคร
อ่ะจุดจุดนี้นะครับ อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
เพิ่งยังเพิ่งอยู่ก่อนก่อน ลบ
กำลังหาอุปกรณ์ เอ้า จะหนีคนเดียวเหรอ
เปล่าครับ
มีของดีลงมาดิ
ของผมดีอยู่แล้ว
แอปเปิลทอง
ไม่ต้องใช้ของใครเพราะผมมีแอปเปิลทอง
ไหนแอปเปิลทอง
เป็นคนเอามาเองนะรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจงรู้นะ ทำงานเหนื่อยมาต้องอาบน้ำ
อาบด้วย โอ้อย่างนั้นเขาเขาไม่เรียกว่าเหนื่อย
เฮ้ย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 
มอง เอฟ ห้า ดิ มอง เอฟ ห้า
พอพอพอ
ติดเลท
เรตติ้งไงเยอะเปล่า
น่าจะประมาณ สามสี่ อันได้ ทุย
มันจัดให้มันสวยๆหน่อย
อะไรจัดๆนะ
จัดห้องให้มันสวย
โอ้โห นี่คือสวยแล้วเหรอ
ๆอืม
มันยังสวยไม่พอ เราต้องเพิ่มนี่ด้วย นี่นี่ ต้องเพิ่มแร่ มาให้มันอุดมสมบูรณ์ นี่ ให้มันอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไหม ดูดิ อุดมสมบูรณ์ไหม อุ้ยโทษที ดาบไปโดน เอ๊ะ นี่นี่ โปรเทครุ่นใหม่ โปรเทครุ่นใหม่
ครับแล้วก็ใครที่อยากซื้อเกมเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย โปรโมทเลย โปรโมทเลย
ได้นะ
ได้
ครับแล้วก็ใครที่อยากซื้อเกมแคสเทมีเนี่ยสามารถซื้อที่ผมนะครับ เอาเล่นครับ สามารถซื้อได้ที่ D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  อะไร D
Easy
ช่วยดีครับดีดีอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ ดีดี ดีสองตัว
ดีก็ ดีแล้วก็วิตามินซีครับ
อ๋อ อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อน เอากำ วิตามิน ซี เนี่ยพิมพ์ไปแล้ว วิตามินซี ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นเนาะ ฟัดเลย ฟัดเลย
Easy นะครับตอนชีสเกมสตรีมแต่ช่วงนี้เออเขาขอหยุดร้านนานเอ้ยหยุดร้านยาวนะครับ เนื่องจาก อ่าขี้เกียจไม่ใช่เลยเกมไม่ใช่เลยเอาเป็นว่าเขาบอกว่าหยุดร้านยาวนะครับบอกมานะฮะ
เหรอครับ
ใจไหมพวกหนู
ทำไมเขาถึงปิดอ่ะ
ฮะเปิดไม่เปิดไงครับ
ทำไม
อะไรผมไม่ผิดผม โดแล้วก็ไปเก็บแล้วก็โด อ่ะขุดต่อ ทำมอง ขุดถ้ำ
ขุดถ้ำ ขุดถ้ำหรือขุดเหมือง
อยาก ขุดถ้ำอะไม่เข้าใจความหมายเหรอ ทำมอง
ไปเราไปแยกกัน แยกทาง เราอยู่รวมกันเราตาย
อะไรอ่ะ เข้าใจ ต้องการอะไร
คือเขาต้องการอะไรจากสังคมแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้างเน่ะ
ช่วยอะก็คือการกดวางสาย
เด็กฉลาดชาติเจริญ ชื่อของเขาคือ
คิวซ่าหน้าตก
ไม่ต้องกิน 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 พอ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 
เปลืองนะเนี่ย เดี๋ยวมาหนึ่งนะมีคนทักเฟซ
ไม่บอกนึกว่าคนทักสกายเนี่ย คนดังไง คนทักเฟซบุ๊กเยอะ
พอดีเปิดเสียงดังนะเลยดัง อีกแล้วโอ้
คุณรู้ไหมฮะว่าฮาร์ล็อกเกอร์ดังเพราะอะไร
เปิดเสียงดังครับ
เพราะลำโพงครับ อย่างเงียบดิ อย่ายิง ซับต่างกันแค่สามอัน อย่ายิง
อะไรคุยเฟซอยู่นี่ แต่คลิปวิดีโอเราอะต่างกันนะเช่ารู้ไหม
คลิปเยอะคนชอบดู
แล้วรู้จักไหมครับอย่างเช่น คลิปแบบสองสองร้อยกว่าแล้วซับศูนย์นะครับแล้วไม่แต่คนดิส dislike แบบทุกคลิปอะครับ
ครับ เคยครับ
อย่างนั้นเลยว่าไม่แต่คนอยากดูใช่ไหมครับ
ปะเป็นห้องบูชายัญ บูชายัญเร็ว ระบำลูกเสือ เซิร์ฟนี้เขาจุดไฟได้ไหมเนี่ย
นี่ไง ไฟจุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ มันหมายถึงจุดอีกแบบนึง
ทำไมเจ้าช่างโง่เขลาอย่างนี้
อ้าว ไม่ได้ ทำไมมันทำไม่ได้
กะ
ทำไมทำไม่ได้ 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 มันทำไมมันเผาไม่ได้
ข้าจะไปดูเจ้าไหม อย่ามายุ่งกับข้า ออกไป โอ้
จุดไฟเล่นอย่างเมามัน ออกจากเออโปรเจกต์ของเออ H H ฮัตชิวทุย คือเขาต้องการอะไรจากสังคมแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้างเนี่ย
ไม่รู้ดิ
รู้สึกว่าคลิปนี้มันจะนานมากเลยนะ
ไม่มีสาระครับ
ขอขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนขอแปลงไฟล์วิดีโอแป๊บ ท่อแป๊บใช่ไหมท่อแป๊บ
อืม คนนะฮะ